รายละเอียดเล็กๆบนใบหน้าค่ะล้วนมีผลต่อทุกมิติทางหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีม Morying Clinic เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ หมอหญิงเองเป็นอาจารย์สอนประจำ AMI Trainer สถาบันอเมริกาประจำประเทศไทย หมอจะเน้นในการให้คนไข้เห็นผลเร็ว โดยเราได้คิดค้นเทคนิคเฉพาะของเราชื่อ My Holistic Facelift Technique ค่ะ My Holistic เป็นเทคนิคการฉีดฟิลเลอร์ที่ต้องดูเรื่องของรูปหน้ากล้ามเนื้อของแต่ละบุคคล เน้นความแม่นยำในการฉีดแต่ละครั้ง เพื่อให้คนไข้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด และรักษาอย่างตรงจุดค่ะ เทคนิคการปรับรูปหน้าแบบองค์รวมนี้ เป็นเทคนิคที่ต้องใช้ความละเอียด และความเข้าใจที่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะโซนกล้ามเนื้อที่อาจจะต้องอาศัยความเข้าใจเป็นพิเศษ ซึ่งเทคนิคนี้จะช่วยให้บริเวณใบหน้าของคนไข้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่แปลกตา แก้ปัญหาอย่างตรงจุด และชูความงามแบบเฉพาะบุคคลขึ้นมาค่ะ หมอเชื่อว่าการฉีดทุกองศามีผลต่อการรักษา ถ้าจุดเล็กๆเราไม่ใส่ใจ โดยรวมก็จะออกมาไม่ perfect Morying Clinic จึงให้ความสำคัญของจุดนี้ และอยู่ใน DNA ทีมแพทย์ Morying Clinic ทุกคน รวมทั้งการสอนของหมอด้วยค่ะ